สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอยู่ค่ายพักแรมนะคะ การอยู่ค่ายพักแรมคืออะไร การอยู่ค่ายพักแรมส่วนใหญ่จะใช้กับลูกเสือ คือมีการ รวมกัน มีการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยมีนวัตกรรมแล้วก็กระบวนการถ่ายทอด การทดสอบ การเสริมสร้างพัฒนาการให้แก่ลูกเสือในระดับต่างๆ โดยการนำลูกเสือออกจากที่ตั้งปกติไปพักแรมพักคืนตามค่ายลูกเสือต่างๆ รวมทั้งสถานที่ที่องค์ที่มีองค์ประกอบเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมลูกเสือเช่นวนอุทยาน ชายทะเล เป็นต้นนะคะ โดยจะมีการวางแผนก่อนว่าการอยู่ค่ายพักแรมนั้นในแต่ละครั้งจะมีการสอดคล้องกับการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือในเวลาปกติ วัตถุประสงค์ของการอยู่ค่ายพักแรมนะคะ หนึ่ง เพื่อให้ลูกเสือนั้นมีการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากจากทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ สอง เพื่อเป็นการฝึกทักษะทางลูกเสือให้มีระเบียบวินัย มีเจตคติ มีค่านิยมที่ดีงาม สาม เพื่อให้ลูกเสือปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ต่อไปมาดูหลักการของการอยู่ค่ายพักแรมกันนะคะ หนึ่ง คือยึดหลักการมีส่วนร่วม สอง คือใช้กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นลูกเสือเป็นสำคัญ สาม คือใช้กระบวนการกลุ่มในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ฝึกให้มีการคิดวิเคราะห์ที่เป็นประโยชน์และก็ความสำคัญกับวิถีชีวิต สี่ ก็คือมีกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมทนันทนาการให้กับลูกเสือได้รับความรู้ได้มีความสนุกสนานกัน ให้มีความสามัคคี แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็มีความเป็นผู้นำ ห้า คือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในด้านต่างๆ ที่เราที่ระหว่างที่เรามีการทำกิจกรรมกัน ต่อไปนะคะ จุดมุ่งหมายของการจัดค่ายคือ หนึ่ง เพื่อที่จะช่วยให้สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ สอง เพื่อช่วยปรับปรุงพัฒนาบุคลิกลักษณะและอุปนิสัยใจคอ สาม เพื่อช่วยฝึกการเป็นผู้นำให้แก่สมาชิกชาวค่าย สี่ เพื่อช่วยให้ได้รับมิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้น ห้า เพื่อเป็นการฝึกให้รู้จักความรับผิดชอบ ต่อไปมาดูข้อปฏิบัติในการอยู่ค่ายพักแรมกันนะคะ คือ หนึ่ง เราจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด สอง เชื่อฟังคำสั่งของนายหมู่ซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาโดยตรง สาม คอยฟังสัญญาณหรือคำสั่งจากผู้กำกับโดยพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งโดยฉับพลันและปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด สี่ ก็คือรักษาความสามัคคีในหมู่คณะ ต่อไปประโยชน์ของการอยู่ค่ายพักแรมคือ หนึ่ง ได้มีโอกาสการเรียนรู้ได้รู้จักสมาชิกบุคคลอื่นมากขึ้น สอง คือเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถของผู้บังคับบัญชา ของลูกเสือเนตรนารี ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของตนที่มีมากน้อยเพียงใด เพื่อหาโอกาสปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป สาม มีการส่งผลให้ลูกเสือเนตรนารีนั้นได้รับการศึกษาวิชาพิเศษ ได้สร้างอุปนิสัยของการเป็นพลเมืองที่ดีให้กับสมาชิก แล้วก็มีการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆมากมายในระหว่างที่มีการอยู่ค่ายพักแรม ต่อไปลักษณะของค่ายที่ดีคือหนึ่งลักษณะภูมิ เอ่อ สภาพทางอากาศเนี่ยจะต้องมีสภาพอากาศในการทำค่ายพักแรมเนี่ยที่จะต้องตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นธรรมชาติ เช่นริมทะเล เกาะภูเขา สอง ก็คือมีโครงสร้างของค่ายพักแรมที่ประกอบด้วยสถานที่มีอุปกรณ์มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แล้วก็ทางนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์หรือเป็นแบบที่ง่ายๆ สาม ก็คือการให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลเอาใจเอาใจใส่ชาวค่ายในด้านสุขภาพและก็ความปลอดภัย สี่ มีนโยบายและวิธีการบริหารค่ายพักแรมไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ห้า มีการวางแผนในการจัดค่ายและกิจกรรมสำหรับชาวค่าย หก มีหน้าที่และผู้นำค่ายที่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการดำเนินงานให้ค่ายนั้นสำเร็จตามเป้าหมายไปได้ ต่อไปมาดูกิจกรรมนันทนาการซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นของคู่กันสำหรับการจัดค่ายพักแรม เพราะฉะนั้นเนี่ย กิจกรรมนันทนาการจึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่มาอยู่ร่วมกันหลายวันหลายคืน จึงเป็นกิจกรรมหลักที่จะต้องทำความ เอ่อ ต้องทำให้เสร็จในเวลาที่จำกัด ความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้าและความเครียดนั้นย่อมเป็นธรรมดาของการที่อยู่ในค่าย จึงจำเป็นที่จะต้องมีกิจกรรม จำเป็นที่ต้องมี เอ่อ เป็นสื่อ มีการสร้างมิตรภาพตลอดจนเพื่อให้คลายเครียดในกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งกิจกรรมที่ดีที่สุดก็คือกิจกรรมนันทนาการ จะช่วยให้เรื่องของการผ่อนคลาย เรื่องของความตึงเครียด เพราะฉะนั้นกิจกรรมของนันทนาการนั้น ยังช่วยเจตนาเจตนาคติที่ดีต่อการอยู่ค่ายไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือกระบวนการ ช่วยฝึกให้มีวินัย มีน้ำใจ มีความเสียสละ มีความอดทน มีความสนุกสนาน แล้วก็ส่งเสริมการแสดงออกความสามัคคีของความเป็นผู้นำ ผู้เข้าค่ายเนี่ยจะมีความรู้สึกประทับใจมากน้อยเพียงใดในการอยู่ค่ายนั้นจะขึ้นอยู่กับกิจกรรมของนันทนาการแต่ละกิจกรรม หากได้มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมแล้ว ผู้เข้าค่ายนั้นก็จะเกิดความประทับใจต่อการอยู่ค่าย เพราะฉะนั้นกิจกรรมนันทนาการ เอ่อ กิจกรรมนันทนาการในค่ายปฏิบัติง่ายๆ จะมีอยู่หกประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง คือกิจกรรมละลายพฤติกรรม สอง กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ สาม กิจกรรมก็คือกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ สี่ กิจกรรมประกอบเพลง ห้า กิจกรรม Walk Daily และกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในการอยู่ค่ายพักแรม ก็คือกิจกรรมรอบกองไฟ ซึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าเรามีการเข้าค่ายลูกเสือกัน ส่วนใหญ่ถ้ามีการเข้าค่ายลูกเสือกันน่ะ เออ สามวันสองคืน หรือสองวันหนึ่งคืน กิจกรรมรอบกองไฟจะจัดเป็นคืนสุดท้ายของวันที่เราจะจบกิจกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือในการจัดกิจกรรมทางนันทนาการนั้น ควรที่จะเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น ก่อนหรือหลังกิจกรรมวิชาการ หรือแทรกระหว่างกิจกรรมวิชาการ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนั้นมีการผ่อนคลายความเครียด หรือจัดช่วงเวลาไว้สำหรับกิจกรรมนันทนาการโดยเฉพาะเช่น ในเวลากลางคืน หลังรับประทานอาหารเย็น อย่างไรก็ตามนั้นการจัดกิจกรรมนันทนาการนั้นสามารถปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขเหมาะให้เหมาะสมกับสภาพในแต่ละวันได้ ไม่ควรมีการกำหนดตายตัว เพราะในทางปฏิบัติจริงอาจมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ค่ะ วันนี้ครูก็จบในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการอยู่ค่ายพักแรมเพียงเท่านี้นะ